เอ้า
อันนี้ดับเล่นอันนี้ดับ
เป็นอะไรครับ
เล่นตัวตัวตัวเต่าดับ
นี่วันนี้พ่อต่อซื้อไข่ไดโนเสาร์นี่
เนี้ยอันเนี้ย
ไดโนเสาร์มาอย่างละสอง ร้านค้า
สองเลย
ไหนกัปตันแกะดูมีอะไรมั่ง
แกะไม่ได้แกะไม่ได้
แกะได้ไหมลองแกะดูสิมีอะไรมั่งไหนดูดิ
แกะไม่ได้
นี่ไข่
อะ แกะไม่ได้
ไข่ไม่รู้มีอะไรข้างใน
อะ แกะไม่ได้อะ
ต้องไปซื้อมาจากร้านค้าดูดิ
เฮ้ยอะไรกัน
แกะไม่ได้
ให้พี่มิวให้พี่มิวช่วยแกะนี่ ให้พี่มิวช่วยแกะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรูปไดโนเสาร์ไดโนเสาร์แต่ไดโนเสาร์กี่ตัวบ้างไม่รู้แต่ลองเปิดดู
เดี๋ยว
แกะเลย
เด็กนั่นนั่นเนี่ย
แกะยังไงล่ะให้พี่มิวช่วยแกะโอ้ยวิ่งมาแล้ว
อ่า
เข้าไปแล้ว
เอง
ฮะ
เด็กเด็กเลย
แกะได้ไหม แกะได้ไหม เอ้ยล่วงมาแล้วมีอะไรบ้างอะ
นี่ตัวเต่า
ไหนดูดิไดโนเสาร์มีอะไรบ้างโชว์ดิ หยิบมาโชว์ดิ มีมีต้นไม้ด้วย นี่ต้นไม้
นี่ตัวเต่าเลยเนี่ย
ไดโนเสาร์อะไรอะสีอะไรเนี่ย
สีอะไร
ไดโนเสาร์สีเหลือง
เรือ
ได้แล้วหนึ่งตัว
สีอะไร อ่ะ
สีน้ำตาล สองตัว
สีอะไร อ่ะ
โอ้ตัวนี้ตัวบินได้เนี่ยมีปีกสีน้ำตาล บินได้
เพื่อ
ดูดิ ดูดิมีอะไรอีก สีอะไร
สีบัว
สีส้ม
สีส้ม
อ่าไดโนเสาร์สีส้มตั้งไว้
สีม่วง
สีม่วงโอเคอันนั้นอะไรอ่ะ
นี่
นั่นคืออะไรดูดิ
คืออะไรวะ
นั่นคืออะไร
เป็นโต
แป้งโดไหนคือแป้งโดไหนไหนแป้งโด
เป็นเอาวันนี้ได้ไหม
อันนั้นคืออะไร อ๋อนั่นเป็นแม่พิมพ์
แกสอนเลย
แกะสองอันเลย ดูดิแป้งโดอะไรอย่างนี้จะมีอะไรกล่องนี้อะไรกล่องนี้ได้แป้งโดเป็นปั้นไปทำรุ่นไดโนเสาร์เนี่ย เป็นแม่พิมพ์ปั้นไดโนเสาร์
เฮ้ย ตายห่า
อันนี้เยอะเลย
เยอะเลย
โอ้โหก็แป้งอยู่เหมือนกัน
โอ้อันนี้กองทัพไดโนเสาร์ กองทัพไดโนเสาร์เต็มเลย กัปตันได้กองทัพไดโนเสาร์เอ้ยมาอีกแล้ว โอ้น่าจะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
แม่โตไม่มา
เอ้ยโอ้นี่ก็แป้งโดเหมือนกัน อ๋อเป็นที่ทำไดโนเสาร์เหมือนกัน
ไม่ เอาอันนี้ก่อนได้อะเอาอันนี้ก่อน
ไดโนเสาร์แต่ไดโนเสาร์ไม่เหมือนกันนะครับน้องๆเนี่ย
อันนี้เหมือนกันแหละอันนี้เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนกัน คนละอย่าง
สีม่วงเหมือนกันน่ะ
สีม่วงเหมือนกัน
อืม
เอา ลองทำดินี่แป้งโด มีแป้งโดมีสีเหลือง
เอาอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อน
อันนี้ก่อนอ่ะให้พี่มิว เอาแป้งโดออกมา
เอาอันนี้
อันนี้อะไร
ไหน
เอาดินนี้ยับ
นี่ผง เออ
ถ้าเราดินนี้จบตก่
ใช อันนี้คือเอาเอาแป้งโดใส่แล้วก็พับปุ๊บมันก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์ออกมา
ปุ๊บแบบนี้เลย
ใช่ครับนุ่นให้พี่มิวทำให้ ให้พี่มิวทำให้
นวดได้ไง
นวดก่อน
นวดให้หน่อย
เฮ้ย
เหมือนหนมเลย
แข็งเหรอ
ขนมบูราเลย
เหมือนอะไรนะ
ขนมบูราเลย
กุหลาบ
ขนมดูหลาบเลย
<laughs> เหมือนกุหลาบโอ้โห ที่เรามาเล่นระหว่างที่มิวพี่มิวทำให้เรามาเล่นนี้กันดีกว่าเราตั้งค่ายดีกว่า ตั้งค่าย ตั้งค่ายไดโนเสาร์นี่มีปลา ไดโนเสาร์
เยอะเยอะจัง ทำไมเยอะจัง
เออเอาวางไดโนเสาร์เร็ว มา เราสร้างไดโนเสาร์สู้กันดีกว่า มาคนละตัว
เอานี้กันเอานี้กันเอานี้กันเอานี้
เนี่ยให้เมย์ให้เมย์สร้างสระอันนี้ให้หน่อย
กันเอานี้กันเอานี้กันเอานี้ด้วย
คนละคนละครึ่งสิ
พี่หนดูดิเออ
คนละครึ่ง อ่าอ่า อ่าอ่า
ฉันเอานี้ด้วยเอ
อ่าพ่อขาดตัวนึงพ่อขาดตัวสีส้มมา
อ อะไร
ตัวสีส้ม
อะไร
เนี่ยสีส้มขอตัวสีส้มหนึ่งตัวนะ
อะไร
นี่ตัวสีส้ม ไม่ตั้งให้หน่อย
ตัวโน้ตปิ่น
โอ้บินเหรอนะอ่าข้าก็จะบินเหมือนกัน
มันเป็นพวกกันนะ
อ่าบินเพื่อนกันเจ้าจะไปไหน
ไม่
ข้าจะไปไหน ข้าจะไปหาอะไรกินจะไปหรือเปล่า ไปไหม บิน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 
อันนั้นมันเป็นเพื่อนกัน
โอ้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเลย
เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
เพื่อนกัน
มันเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
นะ เออ
กัน
มันเป็นพี่น้องกันอีกแหละมันเหมือนกันไหมอ่ะ
อืม
ดูดีมันเหมือนกันไหมดูดี
เหมือนกัน
ดูดี
นี่พ่อจะสร้างไดโนเสาร์สู้กันละถอยหน่อยกัปตัน มา โอ้ไดโนเสาร์เยอะแยะเลยเราจะเป็นตัวไหน
มันเป็นนะมันเป็นเพื่อนกัน
พ่อจะเอาตัวนี้สู้กับตาจะเอาตัวไหนมาสู้กับพ่อพ่อจะเอาตัวนี้สู้ มา
นี้
อ่า ชนนะ ชน จะไปไหนล่ะว้าบินหนีเหรอ กระโดด ตั้ม ไหนนั้นนั้นนั้นยังไหนมาดูดิเพิ่งเพิ่งแก่นะ ไหนว่าพ่อ นี่พี่มิวเอาแป้งโดเข้าไปละ
นี่ไงที่มันแบบว่า
เราลองดู เฮ้ยพ่อทำสวยเนี่ย
ของกัน
เอออ่ะอ่ะอ่ะนี่
ของกันเอามา
พอได้แล้วเราก็ปึ๊บปึ๊บ
นี่ไงแนะนำ
มันบอกว่า
ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวให้พี่มิวเปิดอ่ะพี่มิวเปิดดูดิมันจะได้อะไร
อันนี้เหมือนกันนะ
เนี่ยเห็นไหมพอเปิดแล้วก็เป็นแบบ
ค่อยๆเปิดค่อยๆดู
ของกัน
นี้
มันเป็นของกัน
นี่นี่
ไหน
ของกัน
เราจะเป็นแบบไหน
ของกัน
ตึม นี่ ไหนพี่มิวได้แบบไหน
นั่นเอาตัวนี้ด่า
เออเนี่ยสวย
ไอ้บ้านั่นเอาตัวนี้ด่า
เอา ครับ แล้วก็แกะด้านข้างออกด้วยสิ แกะด้านข้างจะได้เหมือนตัวเหมือนพี่ม่อนเนี่ย โอ้เราปั้นเป็นไดโนเสาร์ นี่ได้ไดโนเสาร์เพิ่มไปหนึ่งตัวแป้งโด
มันอยากเอา
เอาอยากได้เราพ่อปั้นนี้ให้
มันไม่หน่อย
เออเออแล้วพ่อทำให้ อ๋อนี่
มันบัมเองนะมันบัมแบบนี้เองนะ
ม้วนม้วนม้วนอ่าครับ ครับครับอ่าแล้วพ่อนวดแป้งให้ก่อนนะ นวดแป้งให้ก่อน
ไม่เอานี้ไปนะ
อ่ะมาแบ
ตาตามารับ ตาตามารับน้องๆ
เออตามตามทำนะครับน้องๆทำไงอย่างเงี้ย
มันต้องปั๊มแบบนี้เอา
อ่ะ
เฮ้ย โอ้
อ่ะ
เอาเฮ้ย
ไม่ได้
ไม่แต่ถ้า ทำไปเยอะๆอะแล้วก็มีเองเห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหมพี่มิวก็ทำได้แล้วเนี่ยพี่มิวทำให้ป้าเนี่ย
เออ ไดโนเสาร์สองตัวดูตัวสีเหลืองดิ เนี่ย
ไหนพี่ป้าอยู่ไหน
ชื่อตัวอะไรอะ
นี่
ตัวเนี้ย
นี่
สวยมาก
เดี๋ยวอธิบายไปไหน
ตัวนี้ก็สวยนี่
มาตา สีสันสี
หัว ครบเลย
นี่
เออ
เออมันก็เริ่มอะไรอะไร
เฮ้ยตาทำ
ยาวเหรอ
ตาทำเป็นรูปโรไดโนเสาร์เลยเนี่ย <laughs> แต่ป้าว่ามันไม่ได้
นี่ไงแต่ก็กด
เนี่ย เออแต่เป็นรูปอยู่นะรูปไดโนเสาร์อ่ะ ใช่ไหม นะ ทำทำเป็นรูปอยู่นะอ่ะ เอาเก็บไว้
ตามเอาสิ่งนี้มั่ง แป๊บนึง
แป๊บนึง
อ๋อ
แอ
หาป้าไม่
แอ
ป้า
แอ แอข้าจะมากินเนื้อเจ้า
นี่ตัวเนี้ย
ข้าจะกินเนื้อเจ้าเจ้าตัวสีเหลือง กระโดดกิน เจ้าจะหนีไปไหน โอ้ยเจ้าสีม่วงมาหนีหนีหนี
อืม
ขา
นี่ด้วยเล
ฮะ
ย
เออหนีหนี หนี
เย้
หืม
ตัวนู้นมาเอาตัวนู้นมา
เอาตัวนี้มาอ่ะ ตัวสีเขียว
นี่เนี่ยคือตาหลุดแล้ว
อ่ะหลุดแล้วอ่ะเปลี่ยนตัว อ่ะแล้วตัวนี้เอาไปซ่อม ตัวนี้ก็โอ้ โดนกินขาขาดเลย
เอาเฮ้ยมันเอานี่มั่ง
เออตัวนี้มั่ง
นี่มั่ง
อืม
ก็ต้องบังให้หน่อย
ให้พี่มิวเกะให้
ตะลงมา
อืม มีแกะหน่อย
อุ้ยใครทำพัง
นี่ตัวนี้พังแล้วเนี่ยขาขาด
อ่า
ขาขาดไปแล้วตัวเนี้ย
มันดินจนดิน
เนี่ย โดนกินเนาะกัปตันบอกโดนกิน
อ๋อโอเคโอเค
โดนตัวไหน
โอเคโอเค
โดนตัวไหนกินโดนตัวไหนกิน
จนตอนนี้ดิน
อ๋อโดนตัวนี้สีเขียวกินโอ้
เอาเฮ้ย
ไดโนเสาร์โหดร้าย
ตาหลุดแล้ว
นี่ขา ขาหลุดอีกแล้ว ขาหลุดอีกแล้วครับน้องๆนี่พี่มอนทำตัวมาใหม่ให้อย่างสวยครับ
นี่ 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 นี่
เออ
นี่เอามามา
เอ้ยโอ้ได้ตัวเหลืองแล้ว
มา
นี่ได้ตัวเหลืองแล้ว
มา
เอาไหมครับ อ๋อดูตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวนี้ตัวใครครับ
อันนี้ตัวยาง
ตัวกัปตันทำเหรอ
อืม
<laughs>
น้ำไม่จะหลุดเลย
ขาไม่หลุดด้วยเป็นไงเป็นไง
อืม หลุดยากด้วยเออ
เราอยู่ในดง เราอยู่ในดงอันนี้นะครับ
ตา
เราอยู่ในดงไดโนเสาร์
แปด
ปั้นลูกคนนั้นหนึ่งคนก่อน
นี่
เฮ้ย ไอ้อ้วนไอ้ไดโนเสาร์อ้วน <laughs> อันนี้ตัวนี้อ้วนมากเลยอ่ะดูดิ
ใช่ใส่เยอะเฮ้ยนี่ซ่อมได้แล้ว
ไดโนเสาร์อ้วนกับเขาเลย
มา
เมื่อกี้ขาหลุดอยู่ไง ซ่อมได้แล้วครับ
โอ้โหไดโนเสาร์เต็มเลยอ่ะ
มา
ที่ปั๊มน้อยไปหน่อย
วางไว้วางไว้
มาตรงนี้
โอ้ได้หลายตัวแล้วเนี่ย เนี่ยเขาปั้นได้หลายตัวแล้วเนี่ย อันจับยืนดิ โอ้อันนี้แม่กับลูกนี่อันนี้แม่กับลูกอันนี้ตัวน้อยเดียวอันนี้ตัวอ้วนมาก
นี่ นี่
อันนี้พี่กับน้อง
นี่ลูกมัน
นี่ลูกมันเหรอโอ้ยนี่ลูกมัน กับกิ๊บกับกิ๊บกับ
บายบาย
ไปไหนครับไปไหนครับ กิ๊บกับกิ๊บกับกิ๊บกับ ไปไหนครับ ไดโนเสาร์ร้องไงอ่ะ
อะไร
ไดโนเสาร์ร้องยังไง
แกล้งกัน
ไม่ใช่ ไดโนเสาร์ร้องไง
แกล้ง
ใช่เปล่า
ใส่
ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ